สวัสดีวันที่ ยี่สิบ นะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้มารีวิวต้นไม้ที่ผมทำไว้นะครับ ที่ผมนั่งแท่นไว้นะครับ มีคุณป้านะครับ ที่บอกว่าโอ้ลืมแดงอุดมทรัพย์ของป้าไปแล้วใช่ไหมแบบนี้ <laughs> ที่จริงไม่ได้ลืมนะครับ แต่ว่ามันมีคนโทรมาเอาผมก็คิดว่าหมดทุกคนแล้วเนาะหลังไมค์นะครับ ผมทำไว้อยู่สองร้อยต้นนะครับ แดงอุดมทรัพย์นะครับ ไม่ถึงสองร้อยนะครับ เพราะว่าผมมีต้นตออยู่ประมาณสองร้อยต้นเนี่ยแล้วผมก็ทำแดงอุดมทรัพย์มาร้อยต้นนะครับ คนนั้นก็สิบคนนี้ก็สิบคนนั้นก็ห้า อ่าคนละสิบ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  นะครับล่อไปสิบคนก็หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำใหม่นะคุณป้าเนาะนะครับ หรือว่าจะเอาต้นสองต้นเนี่ยพอ ยังพอหาได้เดี๋ยวจะหาให้อยู่นะครับนะเอาวันนี้วันนี้ก็มารีวิวนะครับ วันนั้นผมนั่งอะไรไว้บ้างไม่รู้นะ แต่ว่าผมเอาที่ผมจำได้นะ แต่ว่าผมในชุดสองร้อยต้นเนี่ย ผมนั่งมีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นนะครับ เชื่อผมนะครับ มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้น ถ้าไม่สวยเนี่ยยินดีคืนเงินนะครับ เอาพูดกันถึงขนาดนี้เลยนะนะครับ <laughs> แต่ไม่รู้สวยผมสวยท่านเนาะแต่แต่ว่าวันนั้นน่ะนั่งไอ้ขาวหายากนะครับใบขนๆเนี่ยนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับนี่ สองร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะบอกราคาก่อนนะครับ ส่งฟรีนะครับ ชุดที่หนึ่งเนี่ยสีขาวนะครับ ต้นที่สองนี่คาราเมลนี่ขนาดนี้นะนะครับ เป็นไม้นั่งใหม่นะครับ อ่าสองคาราเมลสามเนี่ยผมไม่รู้ว่าใบยาวๆเนี่ยมันเป็นต้นอะไรนะ อ่าพวกอันนั้นหรือเปล่าผีเสื้อราตรีหรือเปล่านะที่ผมไปนั่งหรือว่ามันจะมีดอกอื่นอีกนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ สามต้นสามสีนะครับ มีอ่าฟันธงก็เป็นชมพูเนาะชมพูก็น่าจะเป็นโทนชมพูแหละ อ่าคาราเมลเหลืองแสงเทียนแล้วก็สีขาวอ่าขาวนี่น่าจะเป็นขาวอะไรไม่รู้ใบขนๆเนี่ยหายากนะ ขาวอมชมพูนะครับ ประมาณนั้นนะ สองร้อยเก้าสิบส่งฟรีชุดที่หนึ่งมาชุดที่สองชุดที่สองนี่เลยนะครับแฟนซี ได้ไปสามสีนะครับ มี เหลืองส้มๆมี ชมพูนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ยก็น่าจะเป็นสองสีสองสีแต่สามยอดนะครับนี่ ต้นที่หนึ่งต้นที่สองนะครับ สีแดงนะครับ ต้นที่สามนี่อะไรนี่ อาจจะจำไม่ได้นะครับ พี่น้องนะครับนี่นะครับ สามต้นนะครับ ชุดที่สองเหมือนกันสามต้นนะครับสองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับ มาชุดที่สามนะครับ ชุดที่สามชุดนี้นะครับ ชุดนี้สีแดงสีชมพูนะครับโอ้แดงสีชมพู ชมพูมันเป็นหรือว่าคาร์เนชั่นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับใบยาวนะครับ แล้วก็สีขาวด้วยนะครับตัวนี้มีน่าจะมีสี่สีนะครับ สี่สีนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่นะครับ ต้นที่หนึ่งนะชุดที่สาม สีขาวนะครับ สีขาว แล้วก็ไอ้ต้นเนี้ยสีอีหยังโมหูเนี่ยอวบอิ่มเหลือเกินเนี่ยยอดเนี่ยนะครับ สองร้อยเก้าสิบสุฟรีนะครับ ชุดที่สามนะครับ มาชุดที่สี่ชุดที่สี่ชุดนี้ครับชุดที่สี่ ชุดที่สี่นะนี่นะครับ ชุดที่สี่นี่ก็น่าจะเป็นชมพู ลายๆนะตระกูลหางประกัดนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วต้นที่สองนี่ก็คือเป็นแฟนซี มีเหลืองกระแดง ต้นที่สามนี่คือคาราเมลนะครับ อ่าในชุดที่สี่นะครับ สองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับ นะ มาชุดที่ห้านะครับชุดที่ห้าชุดสุดท้ายนะครับนี่ชุดที่ห้า อันนี้ได้ ผมว่าผีเสื้อราตรีแน่ๆเลยเนี่ยนะครับนะที่ดอกหายากตอนนั้นผมจะนั่งเฉพาะดอกที่หนึ่งหายากสองสวยสาม อ่าดูแล้วมันสวยเนี่ยอันนี้แฟนซีนะครับตัวนี้เป็นแฟนซีต้นนี้สีแดงนะครับต้นนี้สีแดงเป็นไม้นั่งใหม่อย่าถามถึงโขดนะครับโขดมันฝังอยู่ข้างล่างนะครับอันนี้แฟนซีนะครับนี่เห็นไหม ใบคนละอย่างกันนะครับท่านจะเห็นว่าเป็นใบอันนี้ใบมนนะครับนี่ใบแหลมต้นเดียวสองสีนะครับเห็นไหมมีแต่แฟนซีมีแต่อะไรเอาไปทดลองปลูกดูนะครับท่านซื้อชุดไหนก็คุ้มนะครับเอาไปทดลองปลูกดูไม่มีราคาส่งนะครับเออไม่มีค่าส่งพูดผิดนะครับเนาะอ่าชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามนะครับอ่าดูใหม่นะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ชุดที่สองข้างหลังเอ้ยชุดที่สองข้างหน้านะครับชุดที่สามข้างหลังนะครับชุดที่สี่ข้างหน้านะครับชุดที่ห้าข้างหลังนะครับมีทั้งหมดห้าชุดนะครับสองร้อยเก้าสิบส่งฟรีสองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะ อ่า ของคุณป้านะครับที่คอมเมนต์อยู่ในนู่นอยากได้แดงอุดมทรัพย์เนาะโอ้ผมก็เนี่ย มันมีตำหนิอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอันนี้ก็แดงอุดมทรัพย์นี่นะครับแต่ว่าส่งไม่ได้นะครับนี่มีตำหนิขานะครับ อันนี้ก็แดงอุดมทรัพย์นะครับส่งไม่ได้นะครับมีตำหนิคอนะครับอย่างนี้เห็นไหม อันนี้ก็แดงอุดมทรัพย์นะครับส่งไม่ได้นะครับมีตำหนิคอนะครับเห็นไหมครับนี่ที่ส่งไม่ได้นะครับ อันนี้โกลเด้นชิคาด้าก็อยากขายเหมือนกันทำไมจะไม่อยากขายแต่มันไม่สวยนี่คอนี่เห็นไหมครับนี่ นะ โอเคเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่เด้อนะครับโอ้ยอยากขายแหละแต่ว่าเดี๋ยวรอให้มันหายก่อนเด้อนะครับ เอามีห้าชุดนะครับคุณเอ่อ ลูกค้านะครับอ่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับนะมีห้าชุดนะครับสองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับลองทักทายกันมานะครับวันนี้ผมก็ อ่าไม่ได้ลงตอนเช้าเนาะพอดีแพ็คของแพ็คอะไรเพิ่งได้กระดาษมาเมื่อวานนี้ก็ ทยอยส่งลูกค้าจนหมดแล้วล่ะครับลายย่อยๆนะครับเหลือแต่ลายใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นเนี่ยของคุณ <laughs> คุณนุก คุณนุก นุกอะเนาะคุณนุกอะเนี่ย ต้นบานแล้วนะครับเนี่ยโอ้ยดอกเก่าด้วยว่าจะไม่ขายแล้วนะครับถ้าไม่จำเป็นเนี่ยไม่ขายนะนี่ต้นนี้นี่สวยมากนะครับนี่ดอกก่อนจะบานเนี่ยเป็นอย่างนี้ สวยมากนะครับโอ้ถ้าไม่จำเป็นไม่ขายหรอกนี่ นะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนกระถางใหม่ก็สวยแล้วครับนะสองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับอย่าลืมนะครับชุดหนึ่งนะครับชุดหนึ่งโอ้ยย้ำเหลือเกินเนาะชุดหนึ่งชุดสองนะครับเพราะว่าไม่มีป้ายปากต้องย้ำหน่อยชุดหนึ่งชุดสองนะครับชุดสามข้างหลังนะครับชุดสามข้างหลังชุดสี่มาข้างหน้านะครับชุดห้าอยู่ข้างหลังเออนะครับมีห้าชุดเนาะนะครับสองร้อยเก้าสิบส่งฟรีลองเอาไปปลูกดูนะครับดอกสวยแน่นอนถ้าไม่สวยนี่โอ้โหมา ว่าผมได้เลยนะครับนะ อ่าศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปดนะครับศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับจากช่อง Bakhthong Channel เด้อนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากๆครับ